จิตผู้รู้ในแนวคำสอนของหลวงปู่ดูลที่ได้ถ่ายทอดให้กับหลวงพ่อพุธและหลวงพ่อประโมท ท่านหมายถึงจิตหรือวิญญาณขันธ์ที่ประกอบไปด้วยสัมมาสติและสัมมาสมาธิ สัมมาสติคือการรู้กายรู้ใจอย่างที่มันเป็นโดยระลึกรู้อยู่ในกายานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานอย่างเนืองๆโดยอัตโนมัติไม่ได้ไปเพ่งบังคับหรือจงใจให้เกิดสติ กรณีที่เพ่งให้เกิดสติสติชนิดนี้จะกลายเป็นอุปัฏฐานหรือสติกล้าหนึ่งในวิปัสสนูปกิเลส10เมื่อสัมมาสติเกิดจะทำให้เกิดสัมมาสมาธิตามมา ลักษณะของสัมมาสมาธิคือความตั้งมั่นเป็นกลางของจิตที่จะไม่หวั่นไหวไปตามผัสสะที่มากระทบ เราจะไม่ออกความเห็นต่อสิ่งใดๆไม่มีปัญหาคำถามที่ข้องคาใจในสิ่งต่างๆ จิตผู้รู้ที่มีสัมมาสติและสัมมาสมาธิแบ่งออกเป็นสองแบบได้แก่จิตผู้รู้ที่ประกอบไปด้วยปัญญา คือจิตผู้รู้ที่เห็นในทุกขลักษณะอนิจจลักษณะอนัตตลักษณะ หรือเห็นในไตรลักษณ์ของธรรมชาติ จิตผู้รู้ชนิดนี้นำไปสู่วิปัสสนาญาณชนิดที่สองคือจิตผู้รู้ที่ไม่ประกอบด้วยปัญญาคือจิตที่สงบนิ่งสักว่ารู้สักว่าเห็นจิตผู้รู้ชนิดนี้จะเจริญอยู่ในสมถภาวนาเป็นการให้จิตได้พักนะทำให้จิตมีกำลังเจริญวิปัสสนาภาวนาต่อไปได้ ดังนั้นจิตผู้รู้ทั้งสองแบบนี้ก็จะคอยเกื้อกูลกันนะเปรียบเสมือนการก้าวเท้าสลับกันซ้ายขวาทำให้เราสามารถเดินไปตามทางแห่งบุพภาคมรรคได้อย่างต่อเนื่อง ถึงที่สุดนะครับเมื่อเราสั่งสมสัมมาญาณะได้ถึงขั้นแล้วนะก็จะเกิดอริยมรรคและอริยผลในเสี้ยวขณะจิต ตัดสังโยชน์เบื้องต่ำหรือสังโยชน์เบื้องสูงตามกำลังบารมีที่ตัวเองสั่งสมมา จากที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยน่าจะพอเข้าใจกันนะครับว่าการมีจิตผู้รู้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในการเจริญบุพภาคมรรคนะครับ แต่ทำไมหลวงปู่ดูลเนี่ยท่านถึงสอนหลวงพ่อพุธกับหลวงพ่อประโมทว่าพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้พบจิตให้ทำลายจิต จึงจะถึงความบริสุทธิ์ที่แท้จริง ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าเมื่อเราพัฒนาจิตผู้รู้ที่ไม่หลงไปตามกิเลสตัณหาแล้ว เราจะหลงไปประคองรักษาจิตที่มันตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไว้เนี่ย จนกลายเป็นว่าจิตผู้รู้เนี่ยเป็นของที่เที่ยงเป็นของที่บงการได้และมันมีแต่ความสุขนะ โดยลืมไปว่าสังคตธรรมทั้งหลายรวมถึงจิตผู้รู้เองก็ตั้งอยู่ในอนิจจลักษณะอนัตตลักษณะและทุกขลักษณะ ก็ต่อเมื่อจิตกระจ่างแจ้งในสามัญลักษณะตามกฎไตรลักษณ์ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับจิตจึงจะทำลายหรือปล่อยวางจิตผู้รู้ด้วยตัวเอง โดยหากรู้แจ้งด้วยการเห็นความเป็นอนิจจังของจิตผู้รู้ ท่านจะหลุดพ้นแบบอนิมิตตวิโมกข์ หากรู้แจ้งด้วยการเห็นความเป็นอนัตตาของจิตผู้รู้ ท่านจะหลุดพ้นแบบสุญญตวิโมกข์ และหากรู้แจ้งด้วยการเห็นซึ่งทุกข์ของตัวจิตผู้รู้ ท่านจะหลุดพ้นแบบอัปปนิหิตวิโมกข์ ซึ่งกระบวนการการหลุดพ้นนี้ เราจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ก็มีแต่ต้องเพียรสั่งสมสัมมาสติ สัมมาสมาธิ สั่งสมบารมี10ทัศให้พร้อม ดำรงตนอยู่ในโพธิปักขิยธรรม 37 ประการ พิจารณาอนุปัสสนา 18 จนเกิดมหาวิปัสสนา โดยที่ไม่ได้เจตนาหวังจะมีจะเป็นจะได้อะไร และเมื่อถึงเวลาที่สัมมาญาณได้ตัดสะบั้นอาสวะกิเลส ตัวอวิชชาตัวสุดท้ายขาดออกจากเราไปได้ ท่านจะรู้สึกได้ด้วยตัวเองว่า ความอิ่มทั้งทางโลกทั้งทางธรรม จนถึงจุดที่พอแล้วมันเป็นยังไง Take home message นะครับ การพัฒนาจิตผู้รู้ให้มีกำลังเราจะอาศัยสมถภาวนา การพัฒนาจิตผู้รู้ให้มีปัญญา เราจะอาศัยวิปัสสนาภาวนา สัมมาสมาธิต้องมีสัมมาสติประกอบด้วยเสมอ เมื่อสัมมาสมาธิเกิดจิตจะตั้งมั่นไม่เพ่งจนปวดตึง ไม่เพลินจนง่วงซึม และไม่เผลอจนไหลไปกับความคิด สัมมาสติที่มีกำลังคือมหาสติปัฏฐานที่ไม่ได้เพ่งให้เกิด ไม่ต้องประคองรักษาไว้ เพราะมหาสติเนี้ยจะเป็นไปโดยอัตโนมัติ ถ้ายังต้องระวังตัวให้มีสติ นั่นคือจิตของท่านยังไม่มีกำลังมากพอนะฮะ อย่าเพิ่งเอาจุดหมายปลายทางมาเป็นจุดตั้งต้น ไม่ใช่ว่าสุดท้ายแล้วเราจะต้องวางจิตผู้รู้อยู่แล้ว ก็ไปสรุปด้วยจินตมยปัญญาของตนว่า อย่างนั้นเราก็ไม่ต้องมีมันก็ได้ เราจำเป็นต้องพัฒนาให้มีจิตผู้รู้เสียก่อน จึงจะค่อยวางมันลงได้ ถ้าท่านไม่มีท่านจะเอาที่ไหนมาวาง และท้ายที่สุดสิ่งที่ผมได้แบ่งปันทั้งหมดนี้ จะเกิดประโยชน์ไม่มาก ผมก็ขอส่งกำลังใจให้เพื่อนพี่น้องนักเจริญจิตตภาวนา ได้ก้าวข้ามผ่านสัญญา เจตนา กิเลส ตัณหา และอัตตาของตน จนหลุดพ้นจากวังวนแห่งวัฏสงสารที่แสนยาวนานนี้ โดยสวัสดิภาพทุกคนนะครับ สวัสดีครับ